สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ เอา คลิปนี้มารีวิวบ่อกันหน่อยครับพี่น้อง มารีวิวบ่อให้เสี่ยอาร์มกันหน่อยครับงานนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ งานสะ <laughs> โอ้ ลั่นลั่นเลยแบบนี้ดูสถานการณ์แล้วใครจะอยู่ใครจะไป โอ้ เอารอบแล้วเอารอบแล้ว อยู่สังกัดทีมงานสอยืนยงกันไปน้องตอนนี้ อากาศโคตรร้อนร้อนโคตรๆเลย ตัวซับจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาเท่าที่ไหวครับ เปิดตัวกับเจ้าคันแรกของเรา หลังจากไปบูรณาการมาใหม่ใช่ไหมคันนี้ มาใส่คานมาใหม่วันนั้นคานหลุดบ่ โชเฟอร์แรงแรงเกินเต็มแล้วเอา โอ้ รอบเดียวผ่านสำหรับเขา อือ กันเตอร์แฮป ทำไมไป <laughs> ต่อด้วยรถรอ รถคนรอคันนี้ คุณหน้าคุณตากันดีครับ ท่านจงอางสหรัฐอเมริกา <laughs> รถเสียต้าครับพี่น้องเอา มาดูงานนี้หน่อยว่าเสียต้าจะจะผ่านอะไรตรงนี้ได้หรือไม่นี่ทำไมมันลึกแค่นี้ลึกจัดแท้ อ๋อ จะลึกไปไหนเนี่ยลูกเพ่ โอ้เดี๋ยวตามดูด้านล่างกันนะครับ หาเส้นทางก่อนไหนลงตรงไหน อือไม่ทราบมั้ง โคตรใหญ่พี่น้อง หาทางลงก่อน โอ้ เสี่ยอาร์มบอกว่ามารีวิวสระให้ เอฟ ซี ได้ชมหน่อยครับว่า งานนี้ โอ้ ตอนนี้ผมลงมาชั้นสามแล้วนะพี่น้อง นี่ พอกำลังลงชั้นสามครับ นับขั้นบันไดอะไรครับพี่น้อง หนึ่งสองสาม ลงชั้นสาม เสี่ยอาร์มบอกว่า คิวละสามสิบบาทนะพี่น้องขุดสระ บ่อลูกนี้หลักหกครับ มาไป เออบ่อใหญ่จัดพี่น้อง โอ้ผมหาที่ลงก่อน มาถ่ายทอดโดยตรงนะนี่งานนี้ เดี๋ยวมาดูเสียตาครับว่าจะลั่นจะโหด สักเพียงใด ดูความชันครับชันมาก ระยะพุ่งตรงนี้ก็ น่าจะยี่สิบเมตรครับยี่สิบกว่าๆเกือบถึงสามสิบเมตรเลยครับแต่ว่ามันมันชันปากแรกนะชันมาก เสี่ยอามจะวางยาหรือเปล่าเนี่ย ใส่ดาวมัน จีบืน เอางานนี้สะเทือนแผ่นดินหน่อย ไหวไม่ไหว โอ้ เอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไม เดี๋ยวตาตั้งตั้งการก่อนตั้งการก่อนเอาใจช่วยครับ เอา บีถลุม โอ้ เอาสองยกแล้วยกสาม โอ้ โหแบบนี้เนี่ยอ่านั่นก้อนนะพี่เชื่อมลังอยู่ เอาใจช่วยเสียตาครับ โอ้ ขุมพลังร้อยเก้าห้าครับ ผ่านไปแล้ว โอ้ สะเทือนพลองซะ แสงมันย้อนนะพี่น้องไม่รู้ผมจะไปฝั่งไหนนี่ ย้อนแสงมาก โอ้มืดมืดมืด มองไม่เห็น โทรศัพท์มองไม่เห็นแล้วคนมองไม่เห็นนี่ สวัสดีครับ โอ้ของแท้เสียอามลงชั้นสาม มารีวิวสระหน่อยคลิปนี้ มาจากเมือง เออ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า เอา มาแล้วพระเอก สอจินดาสีครับคันนี้ ทนายยักษ์ หรือว่าหน้ากากดำ เป็นบ่อลั่นๆเลยพี่น้องงานนี้ ไม่ธรรมดา มาดูว่าระดับพี่ใหญ่นี่จะไหวไหม ระดับพี่ใหญ่นะนี่หน้ายักษ์นี่ จะสู้รุ่นน้องได้หรือเปล่า เดี๋ยวมารับฟังน้ำเสียงเขาครับ โอ้ ดูสะดูสะหน่อย เขาบอกว่าเขตนี้นี่ ระดับเทพนะพี่น้อง ชื่อเสียงเรียงนามของเสี่ยอาร์มนี่ระดับเทพครับโชเฟอร์ขุดแมคโครนี่ เออ สมาคลับ ฝีมือเขานี่ โอ้ไปก่อนนู้นก่อน มาเร็วด้านหน้ารถกันหน่อยครับเป็นแบบไหน คือเธอวะ โอ้เด็ดเลยเด็ดเลย เจ้าเจ้า มืดไหมครับพี่น้อง ผมไปทางไหนมันก็เจอแต่แสงแล้วนี่ บารมีพ่อแม่ สอจินดาสีเพิ่มพูนทรัพย์ เออเกือบหลอก็มี ผมไม่ใช่เพลง แล้วก็ เอา มาเราชมมุมด้านหลังกันครับ เมื่อกี้ด้านหน้า อากาศร้อนจัด โอ้ถ่ายไปตัดไปนะพี่น้องคลิปนี่โทรศัพท์นี่ น่าจะไม่คือแล้วนี่ โอ้โหโหลูกพี่ข้างบนทำอะไรนั่น โอ้ เปิดตะลุ่มเลย เอาเราฟังน้ำเสียงพี่ใหญ่นะพี่น้อง โหดไม่โหด อยู่ไม่อยู่ พี่ใหญ่ โอ้สายควันเลยนี่ ปั๊มใหญ่มานี่ เปิดเต็ม เอาจนหัวฉีดระเบิด <laughs> โอ้เจ้าเจ้าเจ้า มาดูด้านบนหน่อยสิเป็นแบบไหน โอ้เดินมาเนี่ยอย่างไกลนะพี่น้อง โอ้ หน้างานเททีมงานสอยืนยงครับถึงไหนแล้ว โอ้ เจ๋วเลยเจ๋วเลย เอาขันไหนลงก่อน คันแรง โอ้ น่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี ครับคันนี้ ไม่ใช่ เจ โอ แปด ซี นะพี่น้องเป็น เจ็ด ซี ครับห้าสูบ น่าจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ขุมพลังของเขา โอ้ ทมปืนมันหัวโนเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ผมทำอะไรนี่ ทำไมใหญ่แท้ โอ้ สายเบิ้ลสายเบิ้ล เดี๋ยวมาดูพี่ใหญ่ตบท้ายหน่อย โอ้มีรถเกี่ยวโพเจริญด้วย ขอเทลาดมานี่ โอ้ขอเทลาดนะพี่น้องระดับมืออาชีพครับนี่ โอ้ คือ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  นี่แหละระดับมืออาชีพเขาทำงานแบบนี้แหละ <laughs> นุ่นเท่าแก่ครับรถไถ โอ้มีแต่เต้าบอกเลย เดี๋ยวนี้เขาฮิตครับพี่น้องให้เท่าแก่ขับรถไถ ลูกน้องขับรถดำอยู่ในห้องเอ โอ้ ท้ายดังรับตังค์กลับบ้าน ชมบรรยากาศลักษณะโดยรอบครับ เอาปิดเกมครับ พี่หนุ่มรอ
เมาเมานี่เมา
เมาไปไหน นับย้อนเมาสงกรานต์น้าบุไปกดดุง <laughs> นี่แหละโชเฟอร์คนแรง
นี่
โชเฟอร์คนแรงอ่ะคัน
อันนั้นมือสองอันนั้นมือสอง
อันนั้นมือสองป่ะโอ้มือสองเขาบอกว่าแหนบหักนะพี่น้องมือสอง <laughs> เออ เออ
แจ๋วเลย แทงครั้งแล้วลูกพี่แทงครั้งแล้ว
ในเขตบ้านโคกพระกับป้ายหนาวเฮ้ย
ของแท้
ของแท้ มีอะไรต้มไหมเย็นนี้
พลังใบพลังใบ
โอ้ อะมารีวิวสระของเสี่ยอาร์มกันหน่อยครับก่อนที่จะอำลาพาจากกัน คลิปนี้ครับ โอ้สระพืชสระพืช ตั้งแต่ผมเคยถ่ายสระมาผมก็ว่าสระนี่แหละพี่น้อง โอ้ โห ดูมุมสูงหน่อยมุมสูงไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> กู้เลยกู้เลยเอ๊ะทำไม เวลาไหลถอยกลับนี่ผมโคตรเสียวเลยพี่น้อง เอาตั้งการ์ดก่อนตั้งการ์ดก่อนเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไม ไหวไม่ไหว สะเทือนพลองซะ สองยกแล้ว เอาไหม โอ้สัตว์กระยานอยู่ เอาไปเปลี่ยนเครื่องเอาไปเปลี่ยนเครื่องแบบนี้ ซ้อไปเบิร์น ไอ้จะพลาเครื่องอยู่ <laughs> สองยกแล้ว ไหวไม่ไหว โอ้เดี๋ยวถอยตั้งการ์ดก่อนไปต้องถอยตั้งการ์ดก่อน เอาแบบไหนครับ โอ้ ชิมเท ชิม ต้องไปฝั่งโน้นต้องไปฝั่งโน้นเอาคนไปฝั่งโน้น โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียวเสียวเสียว อ่ะดันก่อนเนอะ รอบนี้น่าจะไหวอยู่ครับไหวไม่ไหว หมดอีก ผู้แบบไหนครับนี่ เฮ้ <laughs> พี่โชเฟอร์มือหนึ่งบอกว่า ไม่ไม่เคยไม่เคยหรอมั้ย น่าต้องเบี่ยงเบี่ยงไปฝั่งขวานิดหนึ่งหรือเปล่าครับ เพื่อให้มันมีจังหวะนะพี่น้องเอา ยกที่สี่ โอ้ ต้องเปลี่ยนเอามือหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย มือหนึ่งว่าไง โอ้ สี่ยกนะเมื่อกี้ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับดูเพื่อความบันเทิงครับนี่เพื่อความมันครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะพี่น้อง มาทักทายพี่ๆทีมงานครับสอยืนยง จัดจานยานขวาน้อยครับตอนนี้ก็ขุดอยู่พื้นที่ตัวเองนี่แหละเขตบ้านตัวเอง ฝากไว้นะครับเพื่อนๆในช่อง YouTube ของผมนะครับ ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ ฝากทีมงานด้วยครับขุดสระสวยๆงามๆแบบนี้ ทีมงานสอยืนยงนะพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับหากมีช็อตเด็ดอีก สวัสดีครับ